สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้เช่นเคยครับ ลูกค้าส่งแว่นกันแดด Oakley มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเราครับ โดยในแว่นกันแดด Oakley รุ่นนี้จะเป็นรุ่น โอ โอ เก้าสี่สองแปด F ครับ F ก็คือ Asian Fit นั่นเอง เป็นรุ่น Frogskins นั่นเองครับ มาเรามาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ โดยเลนส์ที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นเลนส์ตรงสีตรงรุ่นครับผม สาเหตุที่ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนกับทางเราก็เนี่ยครับ ผลเลนส์ลอกครับผม ไอ้รอยขอบๆขาวๆอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นเศษสิ่งสกปรกอะไรพวกนี้นะครับ โค้ดเลนส์ลอก เปรียบเทียบเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ดูครับ เลนส์ลิขสิทธิ์แท้ดังนั้นเลเซอร์ต่างๆจะเหมือนกับเลนส์เดิมที่ติดกับตัวแว่นทุกประการครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ที่เหลือจะก็จะเป็นการดำเนินการ fitting ล้างทำความสะอาดก่อนส่งมอบครับ SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมาจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ